แม่อดเพลงเป็นด่านเดียวกันนะแต่เสียดายเหลือเกินไม่เป็นไรครับดูครับ AU Field ก็ยิงกันได้ต่อยกันได้ Excellent บอกต่อยแน่นอน ไปครับเคียวมากับบวกกับ Excellent ต่อยไหมต่อยExcellent วิ่งไปหาแล้วต่อยไหมไม่ต่อยครับ <laughs> ต่อยดีกว่าเยอะเลย ข้างหลังก็มีข้างหน้าก็มีโอ้ยข้างหน้าข้างบนเยอะครับ แล้วก็เคียว first blood ไปก่อนนะครับเก็บฟรีดอมเอสไปได้เบลเดนเก็บโรนัลเลียนไปได้โอ้โหไวๆแล้วตอนนี้ด้านซ้ายบนนี่เยอะเหลือเกินครับทั้งฝั่งทางเรเจรูเป้ ทางฝั่งของยักษ์ใหญ่ต้อง ไล่ไม่ไปครับ ฟรีดอมเอสเก็บเบลเดนไปได้14-26เขียวตอนนี้โดนลุม2ครับจาก Perfect Seed แล้วก็ Excellent นะฮะ <coughs> แล้วก็โอ้ต่อยครับต่อยแล้วต่อยแน่นอน Excellent ต่อยไหมโอ้ต่อยอีกแล้ว <laughs> ล้มตัวเลยครับเกียวต่อยอีกแล้วโมโห แลกด้วยเลือดนะครับ <laughs> ความคุ้มอย่างนี้โอ้อร่อยห่อเลยอ้าวแล้วก็ฟรีดอมเอสโดนยิงหลังไม่เห็นนะอ้าวเห็นแล้วครับเห็นแล้วโอ้ไม่รอดครับเบลเดอร์เก็บฟรีดอมเอสไปได้แล้วก็โอ้ย เอ็กอูโดนอะไรเข้าไปหน้าหงายเลย โอยลอนตอนนี้68-34นะครับ ทางฝั่งของเราเลยเจอปี้ขึ้นมานำแล้ว70-34รถถังอย่างนี้ Battle City ครับตอนนี้ ลุยกันไม่ยั้งครับ Excellent เป็นยังเป็นกำลังกองหน้าอยู่ครับโอ้โหโดนยิงซ้ายโดนยิงขวาต้องถอยหลังก่อนนะฮะ Perfect Seed อยู่กับไทซัชชัยข้างบนโอ้ไม่รอดครับ Excellent เก็บเกี้ยวเก็บไปได้ ลูนาเลียนนะครับซูมกระโดดซูมนะฮะเต็ม <laughs> ไม่โดนนะเสียดายเมื่อกี้วับนิดเดียวเองเขาลงไปก่อน ยิงขับไล่ไปก่อนครับลูนาเลียน อยู่ข้างล่างคอเลียนต่อยไหมต่อยแน่นอน <laughs> โอ้เอาแล้วบึ้มไปอ้าวบึ้มคู่เลยครับโอ้เซฟล้อกับเอ็กโวดเก็บไปได้อีกคนละคน112-66 3 นาทีแล้วครับ อ้าวเคียวต้องถอยหลังแล้วไปอยู่กับเบลเดอร์แล้วตอนนี้ แอ็กโวดโดนลุมแล้วตอนนี้เอาไม่รอดนะจะใครจะเก็บไปได้ไหมโอ้เรียบร้อยครับ Excellent นะ มาดู Perfect Seed ครับโอ้โหผมชอบสีคันนี้จริงๆเลยให้ตายสิ <laughs> เด่นเป็นสง่าครับธงชาติไทย <laughs> รู้เลยมาจากประเทศอะไร Perfect Seed ยิงเต็มหน้าใส่เจลซี่ครับ แล้วก็มาหาอยู่ข้างๆนะเป็นแอควูนะมากับ เจอกับลูนาเลียนนะครับต้องถอยฮะลูนาเลียนทางโน้นก็มีซ้ายก็มีขวาก็มีแอควูด นี่เนี่ย1 2 3 4อ้าวเซฟิรอสก็มาครับโอ้ยเต็มหลังไม่เห็นนะต้องถอยครับลูนาเลียนถอยมาตั้งหลักแล้วก็ต่อยไหมไม่โดนอ้อยแล้วก็มาซ้อนนะฮะเบลเดน106-146ตอนนี้เกมสลับกันเป็นระยะประชิดนะฮะต่อยฮะ <laughs> ไม่ค่อยยิงกันเท่าไหร่ โอ้แอคอูต่อยคืนไทซัชชา ยิงเนี่ยยิงดิยิงยิงยิงกันเลย เอาควักปืนก็มายิงครับโอ้เรียบร้อยครับเซฟิรอสเก็บไทซัชชาไปได้ ตอนนี้ทางฝั่งของยักษ์ใหญ่ยังตามอยู่นะครับต้องรีบทำคะแนนขึ้นมาแล้ว โดนทิ้งห่างไปเรื่อยๆนะครับไม่ดีแน่170แล้วโอ้แย่แอควูดยังหลบอยู่ยังโหยัง ได้ไหมโอ้อ้าวเป็นบอสมาพอดีครับโอ้โชคดีมากแล้วก็แอควูดเลยเก็บไปได้ครับคอริลอนคะแนนเลยขึ้นมาถอยมาแล้วครับอ้าวจ้าเอ๋โอ้โหเต็มหน้าแอนเซเลนฮุกซ้ายครับ ขวาตายซ้ายสลบแต่ตายไปแล้วโอ้ยเต็มหลังแล้วโอ้เอ็กซ์ double kill ครับโอ้โหโอ้ทำให้เห็นนะว่าทำได้จริงต่อยแน่นอน150ต่อ192 1 นาที 20 วินาที โอ้โหเอามันจริงๆครับ แมตช์นี้ เอ็กซ์เลนนะ ทีนี้มาดูทั้งของ ไทซัชชากันบ้างนะ กันแท้งสีน้ำเงินนะบาดใจมาก อ้าวลอยครับลอยยิง มาหาจ้าเอ๋ใครอ้าวมาเบลเดนโอ้โหมองโจรมุมตึกนะฮะเบลเดน อ้าวเอ็กซ์เลนเก็บแอ็กซ์ไปได้ ไม่รู้ว่าต่อยหรือเปล่าแต่ฟินอมเอสฟินอมเอสได้ไหมโอ้โหต้องถอยครับเจอเบลเดนดักอย่างนี้ข้างหน้าก็มีซ้ายก็มีขวาก็มี เบลเดนยังอยู่ที่เดิมครับโจรมุมตึก เป่าไปแล้วกอไปโค้ครับโอ้เก็บเบลเดนไม่ได้ฟินอมเอสถอยครับ เป็นการเสี่ยงที่คุ้มค่านะครับเก็บโจรมุมตึกไปได้แต่ยังโดนลุมนะต่อยโอ้โหสวยงามมากครับฟินอมเอสวิ่งครับเอาไม่ไหวครับเคียวเก็บฟินอมเอสไปได้โอ้เสียดายครับโคยลอนวิ่งขึ้นมาซ้อนไม่ทันโอ้เคียวเก็บไปได้ครับต่อยแน่นอน <laughs> เต็มเต็มฮะ เจลซี่โอ้เซฟิลอสโอ้ไม่รอดครับโอ้เบลเดนเก็บเอสไปได้คะแนนพุ่งขึ้นรัวๆตอนนี้16วินาทีสุดท้าย228 238 284อ่ะยังมีลุ้นนะยังมีลุ้นของทางฝั่งยักษ์ใหญ่9วินาทีสุดท้าย เจลซี่ โอ้โหยิงมาข้างหลังก็มีมองไม่เห็นเลยข้างหลังข้างหลังข้างหลังโอ้โห เรียบร้อยครับ